ฝั่งนู้นมี ทาเรีย ทาเรียอยู่ด้วยนะทาเรีย ปักปักเฮ้ยโดนคอกแมวโดน เกือบฮะผมนี่เกือบแล้วน่ะ เฮ้ย ยังยิงอยู่ ยังยิงอยู่ เลือดติ่งมากเลยนะโอ้โหแต่มันมากเลยครับเป็นการบวกกันที่แบบบวกกันชิบหายอ่ะ แกะ คอกแมวคอกแมวได้หนึ่งตัวเรียบร้อย นอนเขานี่ดูถูกไม่ได้เลยนะจังหวะตายนี่แบบ เลยดุ เฮ้ยแมนตีแล้วเว้ยเปิดไฟได้แล้วเนี่ย เปิดไฟได้แล้วเนี่ย โอ้ยโดนสโลไป เรียบร้อยโอ้โหเลือดติ่ง ตายนะเนี่ยตายได้เลยนะเนี่ย เก็บยาแป๊บเก็บยาแป๊บบิดแก๊งมาแล้วเว้ยไปกับบิดแก๊งดีกว่า มานาเพียบเลยแต่แบบ เลือดนี่ไม่ได้เลย กดผิดกดผิด น่าจะเป็นที่ตัวมันต่างกันเกิน มันช่างต่างกันเหลือเกิน เพราะเราช่างต่าง มันห่างอะไรโทษโทษโทษ ไกล กันเหลือ เกินเอ้ยบิดแก๊งเลือดแค่นั้นเอาจริงเอาจริงเอาจริงจิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน ทุ่มเททุกๆวันตอบแทนด้วยการไอ้ยะเฉยๆอย่างน้อยก็เจอให้เขากี่ครั้งเธอยอมให้หมดเลยอยากจะรู้จริงๆอยากจะรู้จังเลยเหตุใดไม่มีค่าพอไม่มีค่าพอโอ้โหยิงรัวกันสักสองตัวนี่มันต้องตายแล้วแหละ พี่เมาก็อยู่เราก็อยู่ใช่ไหมใช่ไหมพี่เมา ใช่ไหมพี่เมา ทาริยาเอาแน่นอนนะ ดูจากทรง วิ่งแบบหน้าถลำลึก สักขนาดนี้ บอกตัวเองไม่ได้สักครั้ง อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจ อยากเป็นที่เธอลำปางลำคาญเฮ้ยเวลค็อก มันอาจจะเอา อกหักมารักกับผม อกหักอกหักมารักกับผม อุ้ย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 ไม่ธรรมดา มีความดุดัน มีความดุดัน เอ้าโดนตัวคีเลย แต่เพื่อนไม่เอาไงวิดแข้ง งอกัตลิงเลย เอาไว้เกมพลิกเกมพลิกเกมพลิก พลิกหรือเปล่า เอ้ยโดน โดนอ่ะ สวยอ่ะ <laughs> ยืนอยู่เฉยๆคอกเบาอันติล่วงมาเลยฮะโคตรหา โคตรหา ดีซินเขาทำอะไรอ่ะ หรือว่าจริงๆเขาเป็นแผนของเขาอยู่แล้วกะจะกลับบ้านไปแบบ ใช่ไหม แน่เลย ต้อง ช่วยหน่อยดีกว่าฮะ ช่วยหน่อยดีกว่าฮะ ช่วยเอ้า ไปแล้วเอ้ยได้ไหมอ่ะโอ้โหเกือบตาย ฝั่งนู้นเนี่ยยังไงซีซีเขาชัวร์ชัวร์จริงๆชัวร์ชัวร์ไหมล่ะไซล่าลากงอก ถอยขนจักรแล้ออกไปพันนะ <laughs> กินนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ กินนี่แบบเต่ามาเลย เต่า ตาย เคย เราตีนี่เพื่อนได้ก็โอเค ถ้าตีให้เพื่อนได้ก็สบายใจเห็นปะเออก็สบายใจ ไซล่ารอเงินนะไซล่ารอเงินกูรอด้วยดีไหมเนี่ย เห็นเขารออยากรอบ้าง อิจฉา อิจฉา เก็บเลยเอาเกียงกันเก็บอีกมึง เฮ้ยนายเก็บเลยเราเนี่ยเลือดเยอะ เฮ้ยมึงอะไรเก็บ จริงๆนาซัตก็ตีดูดเลือดได้ฮะบิสแกงนี่ก็มีไอ้เนี่ย ไอ้วอร์ม็อก สปายสองตัว ต้องขอบคุณนาซัตนะครับที่ออก แบบ ยังแบบมีจิตใจที่จะมานึกถึงเลือดออกแท้งเทิงอะไรอย่างนี้ด้วย บางคนนี่มันเหี้ยมมากเลยนะฮะแท้งเทิงนี่ไม่ออก ลีซิน ทาเลีย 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 เยอะครับเยอะเยอะเรามีแค่3ตัวเอง เฮ้ยบิดแก๊งยังไม่ตายเลยเนี่ย ต้องช่วยฮะ ผมนี่เห็นเพื่อนใกล้ตายไม่ได้เลยจะเข้าไปตายแทนตลอด <laughs> เดี๋ยวนะไปฟังคำพูดมึงฟังดูแปลกๆ เห็นเพื่อนจะใกล้ตายนี่ไม่ได้เลยต้องเข้าไปตายแทน รับไม่ได้เพื่อนตาย เราตายเองรับได้ เราตายเองเรารับได้มิสแก๊งบอกกูรีเลือดแป๊บ เกาะวอลหมอกเขานี่โคตรแรง <laughs> เมื่อกี้จะตายไม่ใช่เหรอมึงยืนแป๊บเดียวเลือดเต็มเลยเหรอเถื่อนจริงๆฮะเถื่อนจริงๆ ไซออนมาฮะ มาก็เท่านั้น ชิบหาย เฮือ โดนพระ กระโดดกำแพง มาไหมไม่มา เฮ้ยมา ไซล่ามึงถอยมาก่อนไหมเพื่อน จริงๆอยากไปช่วยแนวหลังแต่แนวหลังโคตรเฟส โคตรชอบเนี่ยบิดแก๊งที่แบบเข้าไป ดึงตัว damage ฝั่งไว้ได้ เขาเรียกว่าแทงที่เล่นเป็น แต่ไม่ใช่ว่าจะไล่ damage เขาอย่างเดียวนะบางทีก็ต้องดูแนวหลังเราด้วยบางทีแนวหลังเราเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากฮะ แบบ ฝั่งนู้นมีตัวเดียวเราลุม3ตัวก็แพ้ได้ เป็นแนวหลังที่ดีจริงๆดีจริงๆเลย